เราขาดภาคเสริมอยู่ภาคหนึ่งเนาะ เป็นฟูฟ้าปาร์ตี้อันนี้ พอมันมีเยอะแล้วอะอยากเก็บให้ครบเหมือนกันนะ มันมันดูแบบสิ่งที่ขาดหายไป ปะมา อาซุนซูน สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ phattwad นะฮะ แล้วก็อยู่กับ The Sims สอง ทิปซ่า ซึ่งเราจะมาเล่นในส่วนของครอบครัวข้าวแกงธรรมชาติกัน ใน River Blossom Hill นะครับ ณ เมือง River Blossom Hill ได้มีครอบครัวครอบครัวหนึ่ง ชื่อครอบครัวข้าวแกงธรรมชาติ ใช่แล้วครับ เขาอาศัยอยู่ที่เมืองเมืองนี้ ครอบครัวของเขาประกอบด้วย พ่อ แม่ และลูกสาวหนึ่งคน แต่ด้วยการเกิดอุบัติเหตุนั้น แม่เขาได้จากไปจากครอบครัวนี้ ทำให้ครอบครัวนี้ หลงเหลือแค่คุณพ่อและลูกสาวของเขา กันสองคนเอ้ย มาแล้ว แนะนำตัวละครก่อน อันนี้คุณพ่อนะครับ คุณพ่อ คุณพ่อชื่อ อ่า อิ่มอร่อย นี่ อิ่มอร่อยข้าวแกงธรรมชาติ แล้วก็มีลูกสาวอยู่หนึ่งคนนะ ลูกสาวเนี่ย อ่า ถูกหรือดี หน้า หน้าน้องถูกหรือดี บ้านของเราเนี่ยจะเป็นบ้านที่ อ่า กึ่งกึ่ง เขาเรียกว่าอะไรนะ กึ่งกึ่งร้าน ร้านข้าว เพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยคุณแม่ คุณแม่เขาเนี่ยจะเป็น เป็น อ่า แม่ครัว แม่ครัว เออ เป็นแม่ครัวขายข้าว และทีนี้ก็คือประสบอุบัติเหตุ ตอนนี้ก็จะเหลือแค่คุณพ่อแล้วก็ลูกสาวอยู่สอง สองคนอยู่ที่บ้าน อิ่มอร่อยเนี่ยนะฮะ อันนี้เพื่อนบ้านนะ ไม่เกี่ยวนะ ไม่ใช่ ไม่ใช่แม่นะ ไม่ใช่แม่ นี่เพื่อนบ้าน ซิมภาคสองเนี่ยมันจะมีพวกปณิธานแล้วก็ความแบบความกลัวเนาะ ปณิธานของคุณพ่อเนี่ยมาดูกันเลยว่ามีอะไรบ้าง ซึ่งที่เรา เราทำไว้ก็คือให้คุณพ่อเนี่ยสานต่อ สานต่อธุรกิจของคุณแม่นะ พยายามที่จะให้ตัวเองเป็น เป็นเชฟในการทำอาหาร แล้วก็ลูกเนี่ยจะไม่ค่อยชอบการทำอาหารสักเท่าไหร่นะครับ คุณพ่อเนี่ยต้องการหาสัตว์เลี้ยงเนาะ แล้วก็จัดงานเลี้ยง อืม เป็นเพื่อนสนิทของถูกหรือดี อืม โอเค โอเค แล้วก็ได้งานในอาชีพการทำอาหารเนาะ อันนี้คือความกลัวคือไม่ ไม่ ไม่อยากแบบ ไม่อยากทะเลาะกับลูกสาวอะนะ ก็จะมีเป็นคู่แค้น ถูกปฏิเสธการเล่นด้วย มันน่าสงสารจริงๆเลย สนทนาแย่ๆกับถูกหรือดีเนี่ย โอ้สภาพแวดล้อมไม่ค่อยโอเคเลยเหรอลูก แสดงว่ามันขาดพวกต้นไม้เหรอ ของตกแต่งอย่างเงี้ยเหรอ ซึ่งตอนนี้ตังเรามีอยู่ห้าร้อยกว่าๆ เราไม่มีของตกแต่งขนาดนั้นน่ะ อืม เออ ใช่ใช่ เราขายต้นไม้ไปแล้ว เดี๋ยวนะ สักครู่ ขอต้นไม้สักหน่อย ตอนเราสร้างบ้านมาใหม่เนาะ เรา เราเอาต้นไม้ออกไป เราลืมว่า จะเอาต้นไม้กลับมา แล้วต้นไม้มันอยู่ตรงไหนวะเนี่ย ต้นไม้มันอยู่ เถอะเอ๋ย เนเล่ไม่อยู่ด้วย ต้นไม้ <laughs> ต้นไม้ต้นใหญ่ เอ้ย เดี๋ยวนะ ต้นไม้ต้นใหญ่ๆเลยอ่ะ มันอยู่ เนเล่ช่วยด้วย อืม คือตอนนี้คุณแฟนไม่อยู่นะ แล้วก็ตอนนี้เป็นเวลาเช้ามากๆ คุณแฟนไปทำงานแล้ว เราแอบมาเล่นก่อนคนเดียว แล้วก็ไม่รู้ว่าของอยู่ตรงไหน อ่า พูดได้เลยว่าเราเคยเล่น The Sims ภาคสองมาก่อนนะ ก่อนหน้านั้นตั้งแต่ตอนที่แบบโหยังเด็กๆแล้วอะ ตอนนี้ก็คือกลับมาเพราะว่าความทรงจำล้วนๆ แล้วก็ด้วยความที่ว่าซื้อภาคสองเนี่ยมาให้คุณแฟนเนาะ ก็เลยยืมเล่นสักหน่อย เพราะอย่างนั้นก็คือลืมไปแล้วว่าของอะไรยังไงอยู่ตรงไหนเนี่ย ต้นไม้อยู่ตรงไหนทุกคน ช่วยด้วย เนเล่ช่วยด้วย เอ้ยแต่ว่าเพลงเรามากเลยนะ มันนึกถึงอดีตอะไรต่างๆเยอะแยะเลยอะเฮ้ยถ้าไม่มีต้นไม้มันจะโอเคไหม หรือว่าต้นไม้มันอยู่ในของตกแต่ง เอ้ยนี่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  ฉันเจอ สองร้อยเลยเหรอ ถ้าสองร้อยแบบมีต้นเนี้ยมันจะเพิ่มได้เลยไหม ถ้าสองร้อยมันคุ้ม ต้นมะม่วง มีต้นมะม่วงไหม นี่ต้นอะไรอะ พูมาเรีย สุด perfect อยากได้ต้นใหญ่ๆ ต้นมะม่วง ต้นสน เอ้ย ต้นกล้วยสวยจริง กล้วยจะขึ้นไปอะไรนะ กล้วยจะไปขึ้นบนต้นไม้อื่นได้ยังไงเล่า โถ่เอ้ย มันก็ต้องขึ้นที่ต้นกล้วยเท่านั้นแหละ เออ ต้นกล้วยมันก็ต้องขึ้นอะไรนะ กล้วยมันก็ต้องขึ้นที่ต้นกล้วยนั่นแหละ ขึ้นที่ต้นอื่นได้ยังไงกัน เออ ใช่ไหม ถูกต้อง ตอนเนี้ย โอเคยังลูก อย่าง โอเค งั้นพี่ฉันว่าไม่ไม่น่าเกี่ยวกับเรื่องกล้วยแหละกล้วยออก น่าจะเกี่ยวกับตรงไอ้นี่นะของตกแต่งนะ อันนี้คืออะไรอ่ะ คือมันเล็กมากเลยอ่ะ นกฟลามิงโก้ตัวหนึ่งมันน่าจะช่วยได้เปล่า นี่ไงของตกแต่งมาแล้วอ่ะ เออช่างมันเถอะ มันอาจจะเพิ่มอะไรได้มากกว่าการทำของตกแต่งใช่ไหม การตกแต่งและปรับปรุงพื้นที่รอบๆและส่งผลต่อสภาพแวดล้อมของชาวซิม อ่าที่ชอบพื้นที่แบบที่สว่าง อ๋อ เออ ฉันรู้แล้ว ฉันลืมติดไฟบ้าน <laughs> ฉันลืมติดไฟบ้าน โอ้กอด เอาละ เหมือนเดิม ไฟอยู่ไหน อ้อนี่ไง เหมือนเนเล่เคยพูดว่าไฟมันมีไฟอันนึงที่มันสว่างมากๆ ติดเพดานแล้วมันจึ้ง แต่นั้นน่าจะเป็น The Sims ภาคสี่นะ อันนี้ จึ้งนี่ไฟเนี่ย อ่ะไฟไป ชั้นบนมันสามารถกดคีย์ลัดอะไรได้บ้าง เพจอัพโอเค ไฟไป ไฟไป ไฟไปโอเค แล้ว ตรงเนี้ย มันไม่มีเพดานใช่ไหม ทำเป็นอะไรได้บ้างอะเดี๋ยวนะขอดูหน่อย โอเคตรงนี้มันไม่มีเพดาน เราอาจจะต้องทำเสา เสาไฟ อุ้ยสปอตไลท์เหรอ แต่ว่า เสาไฟก็สวยนะถ้ามันเป็นเสาไฟขึ้นมา สูงได้แค่นี้เหรอ สูงกว่านี้อีกไหมอ่ะมันมีมันมีสูง <laughs> เอ้ยอันนี้น่าจะเข้านะ พวกไฟติดตรงเนี้ย เดี๋ยว อ๋อตรงนี้มันเป็นกระจกถูกไหม ลำบากลำบนจริงๆต้องขออภัยทุกคนด้วยนะครับพอดีพอดีแบบ ไม่ได้อะไรเตรียมเตรียมใจที่จะเล่นขนาดนั้นแต่ว่าอันนี้คือ เหมือนมาจับใหม่ละอะมาเล่นเหมือนเหมือนเล่นครั้งแรกอะเออขอขออภัยด้วยนะครับ เอ้ย เอ้ยก็สว่างอยู่แต่อ่ะดวงเล็กอะดวงเล็กสว่างมา ดวงเล็กก็สว่างนะ เออ แต่มันดูไม่สวย มันดูตกแต่งไม่เข้า อันนี้เป็นยังไงอะ อ๋อ ไฟดึงหน้า เดี๋ยวเราค่อยมาซื้อของดีๆติดนะ ตอนนี้เอา เอา เอาสภาพแวดล้อมก่อนแล้วกัน ลำบากลำบนจริงๆ เอ้ย นี่ไง เสาบ้าน เออ พอดวงเดียวอยู่ เงินเหลือร้อยกว่าบาทแล้ว นกฟลามิงโก้นี่ขายทิ้ง <laughs> โอเค มางั้นเราใช้ชีวิตสักแป๊บๆแล้วกัน ก่อนที่เราจะ อ่า ไปทำงงทำงาน ก็ก่อนอื่นก็มีปฏิสัมพันธ์กับลูกสาวสักหน่อย ความบันเทิงเล่าเรื่องตลกให้ลูกสาวฟังสิ ถูกหรือดี นี่นะพ่อไปเจอขโมยมาเรื่องหนึ่งเลย ขโมยเนี่ยมันจ้องเข้ามาแล้วก็มีเป็นขโมยเป็นวิศวะด้วยนะ เออ ใช่ไหมใช่ไหม แล้วพ่อเนี่ยอยากทำอาหารมากๆ อันนี้คือตลกแล้ว ถ่ายภาพกับฉัน เอ้ย ถ่ายภาพครอบครัวสักหน่อยสิ กด C เพื่อเลือกตำแหน่ง กด C X C C C คำแนะนำ พ่อ พ่อไปอยู่ห้องลูกสาวซะแล้ว นี่ห้องลูกสาวแล้วเนี่ย โอเค ไม่เป็นไร อาจจะ เออ ได้สภาพแวดล้อมด้วยเนาะ ตรงนี้ อืม มีแขกเข้ามาที่บ้านสองคน เอ้ย ลูกสาวเนี่ย เป็นคนที่ต้องต้อนรับแขก เพจดาว ลูกสาว ลูกสาว ต้อนรับแขกหน่อย ต้อนรับทุกคน ตอนแรกกะว่าจะเล่นแค่พ่อก่อนเนาะ ลูกสาวเนี่ย กลัวว่าแบบหลาย เอ่อ กลัวว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ กลัวควบคุมซิมหลายคนแล้วมันจะดูยุ่งยากอะไรเงี้ย อ่า ต้อนรับทุกคนเข้ามา เข้ามา เข้ามาลูก อืม ยินดีต้อนรับนะ เราเป็น เอ่อ เราเป็นเพื่อนบ้านใหม่นะ เราเพิ่งย้ายเข้ามา อันนี้สองคนนี้คุยกันเองละ ไม่มีใครคุยด้วย คุยกันเองละ ก็อันนี้คือเดี๋ยวเราหางานให้พ่อเนาะ ตอนแรกอะเรา เหมือนเราจะเหมือนเราจะได้หนังสือพิมพ์แล้วละมั้ง เออ แล้วแต่มันไม่มีงาน อ่า มันไม่มีงานเป็นเชฟเป็นไอ้สำหรับทำอาหารเลยอะ เดี๋ยวไว้ เดี๋ยวไว้รอได้งานเชฟก่อนเดี๋ยวไป เอ้ยหรือว่ามือถือมันมันหางานได้เลยอะ หางานได้ไหม ธุรกิจ จัดการธุรกิจที่บ้าน เอาจัดงานกลุ่ม โทรศัพท์หางานได้ไหมอะ ไม่ได้เหรอ ไม่ได้ใช่ไหม ไม่ได้แฮะ คนช่วยไม่อยู่นะ คนคอยปรึกษา อันนี้ก็ให้ลูกสาวคอยพูดคุยกันไป เนี่ยน้องตัวเขียวเนี่ยต้องคุยเลยแหละ เราเรื่องตลก อ่ะลูกสาวเนี่ย ดูความปรารถนาก่อนนะครับ ก็ปรารถนาของลูกสาวเนี่ยก็คือเป็นเพื่อนสนิทกับอ่าอิ่มอร่อยกับพ่อตัวเองเนาะ แล้วก็จะแบบหาคนมาจีบสักหน่อย ซื้อโทรศัพท์เครื่องใหม่ เดี๋ยวต้องซื้อโทรศัพท์ให้ลูกสาว แต่ว่าเดี๋ยวเราเก็บเงินก่อน ได้จูบแรกก็เหมือนเหมือนกับเด็กวัยรุ่นทั่วไปนะครับ นี่ถูกปฏิเสธจีบนี่คือเขากลัวเขากลัวเรื่องความรักอะเนาะ เฮ้ย คุยไม่ถูกคอเหรอ พูดคุยคุยเล่น เฮ้ย คุยเล่นหน่อยดิ เดี๋ยวนะอะไรนะ สุขสวัสดิ์จงเกิดจากเธอที่รักของฉันได้ยินว่าเมืองนี้มีซิมกำลังมองหาคู่ที่เหมาะสมแบบสุขสวัสดิ์จงเกิดจากเธอ สุขสวัสดิ์จงเกิดแก่เธอที่รักของฉัน ฉันได้ยินว่าเมืองนี้มีซิมที่กำลังมองหาคู่ที่สมบูรณ์แบบและฉันมาที่นี่เพื่อช่วยเหลือเธออำนาจแห่งความก็อำนาจแห่งการมองเห็นของฉันสามารถหาคู่สร้างคู่สมสำหรับทุกคนและฉันยังขาย ขายอะไรอ่ะ ขาย potion อ๋อ ขาย potion ขาย potion พิเศษที่จะดึงดูดผู้อื่นสำหรับใครที่ <coughs> โอเค ก็คือมาช่วย อันนี้เป็นแม่หมอสินะ อืม ต้อนรับดวงกลมชู ชู คุณดวงกลม ต้อนรับสักหน่อย ต้องรับสักหน่อย เขาเขาดูหมอให้เราได้ใช่ไหมเอ้ยเอ้ยดู ดูเรื่องความรักให้กับ อ่า ถูกฤดีก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งไป ต้อนรับ ต้อนรับ อันนี้อย่าเพิ่งพูดคุย หาคู่ก่อน หาคู่ก่อนลูก หนู ทีละปน หาคู่ก่อน หาคู่ก่อน ยินดีต้อนรับขา อ่า หาคู่นัดบอร์ดให้หน่อยได้ไหมอ่ะ ฉันอยากให้คู่นัดเดทของฉันเป็น อ่า น้องเป็น อาชายก่อนละกัน อ๋อ ตายแล้ว มันต้องมีเงินสด
อ่าเงินสดของคุณนอกจากจะช่วยเหลือในการ
อะ คือตัวหนังสือมันเล็กแล้วไม่ได้ใส่แว่น ฉันต้องตัดแว่นแล้วล่ะ
อ่าเงินสดของคุณนอกจากจะช่วยเหลือฉันได้ยังทำให้ฉันได้รู้จัก คุณดียิ่งขึ้นอีกแต่ถ้าคุณทำให้ฉันผิดหวังเพราะความขี้เหนียวของคุณแล้วก็ฉันจะตำหนิตัวเองเลยแหละเอาล่ะทีนี้แล้วก็มาดูกันว่าคุณจะได้เท่าไหร่
อืม สองบาท เออ คือสองบาท เดี๋ยว
แค่นี้เหรอฮะดีฉันคิดว่าคุณนะน่าจะได้ตามราคาที่คุณจ่ายนะ จะมาพูดที่หลังว่าฉันไม่เตือนไม่ได้นะ
ก็คือถูกไป ทำไมอ่ะ สองบาทเรามีแค่นี้อ่ะ คำแนะนำของเกม คุณได้ของที่ระลึกจากการพักร้อนมาสะสมแล้ว โอเค เฮ้ย ตกมาอย่างนี้เลยเหรอ เอ้ย ใครเนี่ย ไม่ได้เรื่องเหรอ คนเนี้ย ไหนดูซิ ดูซิ พูดคุย อบีจิต อบีจิตเหรอ เออ อ่ะแล้วเราเข้าบ้าน เธอเข้าบ้านของฉันได้เลยเหรอ อบีจิต เรา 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 เราคุยกันก่อนได้ไหม พูดคุยก่อน พูดคุยก่อน คุยเล่นก่อน คุยเล่น อะไร พูดคุยกันก่อนสิ อ๋อ มีเวลาด้วยเหรอ เอ้ย ต้องรีบ ต้องรีบพูดคุยละ ชื่น ชื่นชมสักหน่อย ชมเชย ชมเชย ความบันเทิง เรา เราจะเป็นลูก เป็น เป็นคนตลก คุยเล่นอีกหน่อย อ่า เล่น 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 ไม่เล่นอ่ะ ไม่อยากเล่นละ อันนี้ชวนกินข้าวเหรอ อุ้ย เริ่มหิวแล้วอะ พ่อ พ่อ พ่อทำอะไรอยู่อะ <laughs> พ่อทำอะไรอะ <laughs> พ่อ พ่อยังวาดรูปอยู่เลยเหรอ อุ้ย โอ้ วาดรูปแม่ นี่ไง พ่อคิดถึงแม่ใช่ไหมล่ะ อืม ฉันน่ะคิดถึงเธอตลอดเวลาเลยนะ ฉันไม่รู้เลยว่า เอ่อ ลูกจะเป็นคนยังไง ถ้าไม่มีเธอ ฉันจะเลี้ยงดูเขาได้อย่างไร เดี๋ยวพ่อมาทำกับข้าวให้ลูกก่อนได้ไหมอะลูกหิวอะ เอ่ออุ้ยทุกคนเข้าบ้านแบบเยอะแยะมากเลย อันนี้มื้อเย็นแล้วเหรอ เสิร์ฟอาหารเย็น จานด่วน เอ้ย เราเสิร์ฟจำนวนมาก ทำจำนวนมาก ให้หลายคนนะ เป็นซีเรียลแซนด์วิชมื้อกลางวันแล้วกัน พ่อหยุด หยุดวาดรูปก่อน มาทำกับข้าวให้ทุกคนก่อนเนี่ย นี้ยังไม่ได้ถึงเลิกเปิดร้านเลย อืม อะไรกันเนี่ย ไอ้หมอนั่น ไอ้หนุ่มนั่นนะ มาคุยกับลูกสาวของฉันเหรอ เวลากำลังจะหมด เฮ้ย เดี๋ยวนะ เดี๋ยว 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 เฮ้ย พูดคุยก่อน เฮ้ย จีบได้ยัง จีบได้ยัง ตรวจสอบซิม เฮ้ย จีบได้ยังลูก อืม ตรวจสอบ ตรวจสอบ มีใจเปล่า นายมีใจหรือเปล่า เอ้า เอ้า เกิดอะไรขึ้นอ่ะ เป็นเพื่อนกับแพทริเซีย เป็นเพื่อนกับทุกคนแล้วเนี่ย ตอนนี้ <laughs> โอเค ไม่เป็นไร เรามี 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 เขาเรียกว่าอะไรนะ เราน่าจะมีคนมา เราน่าจะมีคู่อีกเยอะ ไอ้หมอนี่น่าจะไม่ได้เรื่องเท่าไหร่ เพราะว่าไอ้หมอนี่พยายามที่จะเดินไปไหนก็ไม่รู้ เอาไม่ใช่เหรอ เนี่ย ฉันเดินไม่ได้เลยนะ ที่มันแคบเกินไปเนี่ย อ่ะ ให้คุยกับแพทริเซียไปก่อนแล้วกัน ไปเล่นควงบอลกันเหรอ ตอนนี้ถูกฤดีถึงเวลาที่ต้องคิดถึงเรื่องวิทยาลัยแล้ว ขอให้แน่ใจว่าถูกฤดีจะต้องเรียนหนัก เพราะว่ามันจะส่งผลต่อการเข้ามหาวิทยาลัยด้วย อืม ทักษะด้านการทำครัวเต็มเปี่ยม อิ่มอร่อยได้คะแนนทักษะการทำอาหาร และด้วยทักษะนี้เขาเรียนรู้วิธีการทำอาหารสูตรใหม่ๆ อืม เยี่ยมไปเลยคุณพ่อ แต่ว่าเรา เฟรมนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เนาะ เดี๋ยวนะอะไรเนี่ย เฮ้อ ฉันน่าจะมีเดทที่ดีกว่านี้นะ แต่มันก็ไม่ได้แย่ซะทีเดียวหรอก อ่า ถ้าเราได้ออกไปเที่ยวด้วยกันนะ ฉันว่าเราน่าจะสนุกได้มากกว่านี้นะ เฮ้ย ไม่ได้แล้วไอ้หมอนี่ ถูกหรือดีลูก ฉันว่าหนูน่าจะ <laughs> ฉันว่าหนูน่าจะมีมีผู้ชายดีๆที่รั้วมหาลัยนะ เอออย่าเพิ่งไป อย่าเพิ่งไปจริงจังกับไอ้ผู้ชายชื่อว่าอะไรนะอบีจีดอบีจีดอบอบีอบีอบีจูดเอออย่าเพิ่งไป นั่นกับอบีจืดนะ อืม น้องเข้าห้องน้ำก่อนดีกว่า คุณพ่อทำกับข้าวเสร็จยังอ่ะอบีจืด จะเข้าห้องน้ำอบีจืด <laughs> ห้องน้ำมีห้องเดียวตอนรับแขกซะเยอะเลยไล่กลับได้ไหมอบีจืด เฮ้ย แกมา อารมณ์เสียใส่บ้านได้ยังไงต้องไล่ตาเพิดซะแล้ว ไล่ตาเพิดไล่ตาเพิด ออกไปเลยนะออกไปจากบ้านของฉันนี่ ออกไป ฉันจะเข้าห้องน้ำ อืม เอา อ่ะอ่ะอ่ะโอเคงั้นขออนุญาตตัดจบตรงนี้ก่อนนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเรามีธุระเนาะยังไงก็ถ้าเกิดว่าชอบก็ ขอบคุณมากครับฝากติดตามด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์ติชมได้นะถ้าเกิดว่ามันเป็นประโยชน์ก็เดี๋ยวจะแก้ไขให้นะฮะแล้วก็ ใครที่เข้ามาใหม่ สวัสดีครับ พันวาดนะครับ